สวัสดีครับ ผมโจ Dear Book ครับ วันนี้เราอยู่กับหนังสือ Lust for Life ชื่อภาษาไทยคือไฟศิลป์แต่งโดยคุณเออร์วิงสโตนและแปลโดยคุณกิติมาอมรทัศน์ และหนังสือเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นฉบับปกแข็ง มีจำนวนทั้งสิ้น 350 หน้า ถามว่าทำไมถึงซื้อเล่มนี้มาครับ จริงต้องบอกก่อนว่าผมเห็นงานจัดนิทรรศการของแวนโก๊ะที่จัดขึ้นที่ iconsiam ครับ ก็คิดว่าอยากที่จะไป แต่ว่ากลัวว่าจะไปแล้วอินไม่มากพอครับ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแวนโก๊ะเลยอะจริงๆรู้นิดเดียวมากๆเลย แต่ว่าเคยเห็นผลงานของแวนโก๊ะแล้วก็รู้สึกชอบ แต่ว่าในด้านของชีวิตของแวนโก๊ะนั้นเติบโตมาอย่างไรบ้างเนี่ยจริงๆ คือแทบจะไม่ค่อยรู้เลยครับ ก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสอันดีก็เลยสั่งหนังสือมาจาก Shopee ครับ เพราะว่าจริงๆเล่มนี้หาได้ยากเหมือนกันครับในตามร้านหนังสือทั่วๆไป ผมก็เลยสั่งมาจาก Shopee แล้วก็พอมาถึงในแอปตกใจนิดนึงครับ เพราะว่าขนาดเล่มใหญ่ แต่ว่าตัวเล่มทำมาดีมากๆ ก็เลยคิดว่าพออ่านจบ 2-3 วันเนี่ยรู้สึกประทับใจสุดๆ ก็เลยต้องรีบมารีวิวกันเลย โดยกลับมาสู่ในตัวเล่มครับ เรื่องเนี่ยมีการพูดถึงอัตชีวประวัติของวินเซนต์แวนโก๊ะเนี่ยเรียบเรียงยังไง เขาจะเรียบเรียงเหมือนกับผู้แต่งเนี่ยเหมือนเป็นบุคคลที่3ครับ ก็คือเหมือนเป็น third perspective view ก็ไม่ได้เป็นอยู่ในบทสนทนาของแวนโก๊ะเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเรื่องเนี่ยก็จะมีการเรียบเรียงเหมือนว่าแบบตั้งแต่ตอนช่วงแวนโก๊ะเนี่ยอยู่ในช่วงแบบวัยรุ่นผู้ใหญ่ตอนต้นอะไรประมาณนี้ครับ ช่วงนั้นอ่ะเขาก็ไปหาห้องเช่า ไปชอบผู้หญิงคนนึง ไปบอกรักอกหักอะไรประมาณนี้ครับ ช่วงแรกๆก็จะเรื่องราวจะประมาณนี้ แต่ว่าเรื่องราวก็จะมีการสอดแทรกถึงเรื่องอาชีพของแวนโก๊ะว่าแวนโก๊ะจริงๆแล้วอยากทำอาชีพอะไรกันแน่ เพราะว่าจริงๆก็เริ่มอายุเยอะแล้ว 20 กว่าๆแต่ว่ายังหาอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งไม่ได้ ช่วงแรกๆเขาก็เขียนภาพนิดหน่อยแล้วก็ขายได้บ้างนิดนึง มุมมองจากคนอื่นก็ยังรู้สึกว่างานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ต่อมาก็แบบลองเปลี่ยนงานดูบ้าง ก็มีช่วงหนึ่งก็เปลี่ยนไปเป็นนักบวชบ้าง แล้วก็ไปเทศนาอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องว่าแวนโก๊ะเติบโตมายังไงบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวินเซนต์แวนโก๊ะเนี่ยครับนามสกุลของแวนโก๊ะเนี่ยจริงๆค่อนข้างดังเลยในสมัยก่อน ญาติของแวนโก๊ะเนี่ยที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของวงการศิลปะ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะต่อให้แวนโก๊ะจะเดินไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะมีความค่อนข้างกดดันอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าคนในตระกูลเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่รู้จักกันเยอะครับ แต่ว่าตัวของแวนโก๊ะเองอ่ะในช่วงที่แบบอายุ 20 กว่าๆเนี่ยตัวเขาเองยังไม่สามารถที่จะจับงานอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันที่จะสามารถทำงานระยะยาวได้ ช่วงแรกๆเนี่ยจะมีการปูเรื่องราวกับเรื่องของว่าแวนโก๊ะต้องไปเจออะไรบ้าง อะไรที่นำมาซึ่งว่าเขาเนี่ยจึงเริ่มที่จะตัดสินใจที่จะมาวาดภาพ ตรงนี้เองครับแวนโก๊ะได้ผ่านเรื่องราวต่างๆ มามากเลยครับเมื่อก่อนผมเคยได้ยินว่าแวนโก๊ะเองเขาต้องเจอเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืองานวาดของเขาในช่วงแรกเนี่ยไม่มีคนซื้อเลย แล้วก็แบบมีคนอื่นที่ดูแคลนงานของเขาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบงานศิลปะที่เป็น สไตล์ของเขามากนัก ก็ทำให้งานของเขาเนี่ยขายแทบไม่ได้ ตรงนี้ผมขอหยุดไว้ก่อนนิดนึง การที่จุดตั้งต้นของเขาที่เกิดประสบปัญหาแบบนี้ครับ แล้วต่อมาเขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างไร ในช่วงบั้นปลายของชีวิตเนี่ย ผมอยากที่จะให้ลองกันไปอ่านกันดูครับ ผมขอหยุดตรงนี้ไว้แป๊บหนึ่ง ถ้าหากใครที่อยากที่จะฟังสปอยเนื้อเรื่อง เราจะไปกันต่อได้ แต่ว่าหากใครที่อยากที่จะสัมผัสประสบการณ์การอ่านหนังสือด้วยตนเอง ผมอยากที่ให้หยุดตรงนี้ก่อน แล้วก็ข้ามไปส่วนต่อไปได้เลย แต่หากใครที่อยากที่จะฟังเนื้อเรื่องหรือว่าความรู้สึกของผมไปพร้อมๆกันหลังจากที่อ่านเรื่องนี้จบเนี่ย สามารถที่จะไปลุยกันต่อได้เลยครับ เมื่อกี้เนี่ยผมมีการเล่าถึงเรื่องว่าแวนโก๊ะเขาต้องผ่านเรื่องราวมามากครับ เหมือนที่เรารู้กันเหมือนกันว่างานวาดของแวนโก๊ะในช่วงแรกๆเนี่ยได้รับการดูแคลนเยอะเหมือนกัน เพราะว่างานวาดของเขาเนี่ยมันจะเป็นงานวาดที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นในช่วงนั้น ทั้งเรื่องของการลงเส้นหนักๆเนี่ย ซึ่งตอนนั้นเองอ่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศิลปินในช่วงนั้นจะค่อนข้างใช้เส้นบางๆมากกว่า ทำให้งานของ van gogh เนี่ยจึงค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่น งานของเขาจึงขายไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ เราจะได้เห็นเรื่องราวของแวนโก๊ะเนี่ยที่เขามีพี่น้องก็คือน้องของเขาชื่อทีโอ ทีโอเนี่ยถือเป็นน้องที่แบบผมอ่านแล้วรู้สึกแบบเป็นน้องที่ประเสริฐสุดๆอะคือเหมือนว่าแบบความสัมพันธ์ระหว่างแวนโก๊ะกับทีโอตลอดทั้งเรื่องเนี่ยมันคือความอิ่มเอมใจของแวนโก๊ะไม่กี่อย่างของเรื่องนี้เลยที่แบบนี่คือพี่น้องที่รักกันมากๆครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าวินเซนต์แวนโก๊ะเองอะครับเขาขายงานของเขาได้น้อยมากๆอะหมายความว่าชีวิตปากท้องในแต่ละวันอะแวนโก๊ะเองแทบจะหาเงินเองไม่ได้เลยอะก็คือการใช้ชีวิตแต่ละวันอะเขาต้องได้รับเงินจากน้อง น้องของเขาทีโอเนี่ยถึงแม้จะอยู่กันคนละประเทศคนละเมืองอะน้องเขาจะส่งเงินมาให้กับแวนโก๊ะทุกๆเดือน เดือนละ50ฟรังบ้าง เดือนละ100ฟรังบ้าง ตอนหลังๆก็มีการปรับขึ้นให้เป็น150ฟรังบ้าง ต่อให้แวนโก๊ะเองอ่ะเขาจะมีแฟนหรืออะไรก็ตาม จะเลี้ยงดูผู้หญิงในระหว่างเรื่องอะครับ ก็จะมีการแบบได้เจอผู้หญิงแล้วก็ประทับใจอยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน น้องเขาเองเนี่ยเห็นว่าแวนโก๊ะเขายังทำงานไม่ได้เนี่ย น้องก็ยังส่งเงินมาให้เลยอะแล้วก็แบบให้แวนโก๊ะได้ไปใช้ชีวิตกับผู้หญิง สิ่งที่สำคัญก็คือน้องชายเขาเองอะสิ่งที่เขาพยายามย้ำเตือนแวนโก๊ะมาตลอดก็คือ ไม่อยากให้แวนโก๊ะเปลี่ยนสไตล์การวาด นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆครับ หลายๆคนที่แวนโก๊ะเจอก็คือมักจะบอกว่าอยากให้เปลี่ยนสไตล์งานแบบนี้ขายไม่ได้หรอก แต่ว่าน้องเขาเองอะเชื่อมั่นในตัวพี่ชายเขามากๆ แล้วก็บอกว่าถ้าสมมติว่าแวนโก๊ะเปลี่ยนสไตล์ไปวาดแบบคนอื่น นั่นก็ไม่ใช่งานของแวนโก๊ะนี่นา ซึ่งตรงนี้เองอะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่นำมาซึ่งการประสบความสำเร็จของแวนโก๊ะในช่วงบั้นปลายชีวิต สุดท้ายเองแวนโก๊ะก็ยังจะสามารถรักษาผลงานของเขาได้อยู่ตลอด ในช่วงบั้นปลายของชีวิตอะครับ งานของเขาเริ่มเป็นที่แพร่หลายมากขึ้น มีคนที่ประทับใจกับงานของเขามากขึ้นตามไปด้วยครับ จริงๆแล้วเนี่ยสไตล์ของแวนโก๊ะเองอะมันจะค่อนข้างโดดเด่น ช่วงแรกๆอะถ้าเราเห็นรูปที่เกิดขึ้นใน ในเล่มนะครับแล้วก็รวมกับเนื้อเรื่องด้วยเนี่ยแวนโก๊ะก็จะไม่ค่อยลงสีเท่าไหร่เนื่องจากว่าแวนโก๊ะเองเนี่ยเริ่มเขียนภาพเนี่ยค่อนข้างช้ากว่าคนในรุ่นเดียวกันฉะนั้นแล้วเทคนิคต่างๆเนี่ยแวนโก๊ะเพิ่งมาเริ่มเรียนรู้ตอนภายหลังแล้วช่วงแรกๆงานของเขาก็จะเป็นแนวขาวดำแต่ว่าพอมีช่วงหนึ่งที่เขาอย่างเช่นช่วงที่ย้ายไปปารีสเขาได้เจอกับหลายๆคนที่ค่อนข้างจะแนะนำเขาว่าน่าจะทำแบบนี้นะอะไรแบบนี้หรือว่าไปเมืองอื่นด้วยเขาก็จะเริ่มมีเทคนิคในเรื่องของการลงสีซึ่งการลงสีสไตล์ van gogh เนี่ยจริงๆแล้วสีเหลืองที่เราเห็นกันเนี่ยแวนโก๊ะจะต้องเดินทางไปใน เมืองเมืองหนึ่งครับเพื่อที่จะได้เห็นแสงแดดหรือว่าได้เห็นฉากที่แบบแทบจะไม่ได้เห็นที่ไหนเลยในสมัยก่อนเพื่อที่จะได้สีแบบนี้ครับฉะนั้นเนี่ยสีเหลืองในแบบที่เราเห็นในภาพดอกทานตะวันอะไรแบบเนี้ยตอนในสมัยนั้นน่ะเราแทบจะไม่ค่อยเห็นกันเลยว่ามีการลงสีเหลืองในแบบนี้ด้วยฉะนั้นงานของ van gogh เองจึงเป็นงานที่มีเอกลักษณ์มากๆโดยสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่เราทราบกันก็คือแวนโก๊ะเสียชีวิตตอนอายุ37ปีจากการฆ่าตัวตายด้วยปัญหาป่วยทางเกี่ยวกับโรคของระบบประสาทมีในเล่มเนี่ยก็มีการเขียนเหมือนกันว่าจริงๆแล้วแวนโก๊ะน่าจะเป็นโรคลมบ้าหมู แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผลงานของ van gogh เองเนี่ยก็ได้รับการจัดแสดงเนื่องจากว่าทีโอเนี่ยเงินที่เขาส่งไปให้พี่ชายครับพี่ชายเขาก็จะส่งงานมาให้กับทีโอตลอดแล้วทีโอเนี่ยก็เก็บงานของพี่ชายไว้หมดเลยตลอด10ปีที่แวนโก๊ะเขียนภาพทีโอก็นำมาจัดนิทรรศการซึ่งน่าจะเป็นนิทรรศการครั้งแรกเลยตอนนั้นที่รวมผลงานของแวนโก๊ะไว้ทั้งหมด ถามว่าใครควรอ่านเล่มนี้แล้วอ่านแล้วจะได้อะไรรวมถึงข้อดีของหนังสือเล่มนี้ด้วยอย่างแรกเลยที่เราเห็นก็คือหนังสือเล่มนี้จริงๆผมมีน้ำตาซึมเหมือนกันนะครับกับตัวเล่มเพราะว่าโดยเฉพาะตอนช่วงกลางๆเรื่องหรือว่าช่วงท้ายของเรื่องเนี่ยซึ่งเป็นช่วงที่แวนโก๊ะเสียชีวิตแล้วก็เป็นช่วงที่แวนโก๊ะลำบากมากๆในช่วงแบบต้นๆเรื่องหรือว่ากลางๆเรื่องเนี่ยเรามีแอบน้ำตาซึมเหมือนกันนะกับเรื่องราวที่เขาเรียบเรียงมาให้เราอ่านเราได้เห็นความยากลำบากซึ่งแบบต่อให้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปความยากจนเนี่ยมันก็ยังอยู่กับสังคมในแต่ละสังคมอยู่ครับความลำบากกับการที่ต้องดิ้นรนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอ้มันแบบอันนี้มันคือชีวิตจริงๆอะครับของแวนโก๊ะในสมัยนั้น เราได้เห็นความพยายามของแวนโก๊ะที่จะผลิตผลงานออกมาพยายามที่จะแบบสร้างสรรค์ผลงานออกมาเราได้เห็นเลยว่าแบบแวนโก๊ะผ่านเรื่องราวที่แบบมีคนบอกว่างานของคุณมันไม่มีเอกลักษณ์งานของคุณมันขายไม่ได้หรอก แล้วเขาผ่านมันมาได้ยังไงซึ่งแบบผมว่าคนที่กำลังท้อแท้หรือว่าคนที่กำลังประสบปัญหาเรื่องราวเดียวกันอย่างนี้อยู่อะผมว่าการอ่านหนังสือเล่มนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบมีแรงฮึดนะผมว่าอาจจะทำให้คุณรู้สึกมีแรงฮึดมากขึ้นแล้วก็มีกำลังใจเหมือนกันว่าแบบบางทีเอกลักษณ์ก็สำคัญนะกับการที่จะทำให้เราเนี่ยโดดเด่นหรือว่าไม่เหมือนคนอื่นได้ผมบอกว่าแวนโก๊ะเองอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนได้เหมือนกันในการที่จะใช้ชีวิตต่อไป คือสู้กับหลายๆอย่างที่กำลังเจอแล้วก็ไม่ประสบผลดังใจหวังในปัจจุบันนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะได้รับประโยชน์ก็คือในกลุ่มคนที่ชอบอ่านงานแนวๆอัตชีวประวัติผมคิดว่าเล่มนี้เรียบเรียงได้ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าหนังสือเนี่ยมีการเรียบเรียงแนวๆบทสนทนาทำให้เรารู้สึกว่าค่อนข้างสนุกแล้วก็อ่านได้อย่างเรื่อยๆแล้วก็บทสนทนาเนี่ยค่อนข้างเรียบเรียงมาค่อนข้างดีเลยแล้วก็เรียบเรียงมาสวยงามมากๆครับในเรื่องของภาษาฉะนั้นแล้วผมคิดว่าน่าจะอ่านได้เพลินๆโดยถึงในตัวเล่มเนี่ยที่สำคัญเลยคือเขามีรูปของแวนโก๊ะทั้งแบบช่วงแรกๆแล้วก็ช่วงหลังๆที่มีการลงสีด้วยคือรูปสวยมากครับผมคิดว่าหลายๆคนที่ชอบเสพงานศิลป์อยู่แล้วรวมถึงอยากอ่านอัตชีวประวัติยังไงที่สุดเล่มนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเพราะว่าเราจะรู้สึกแบบมันจะทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมไปกับเรื่องราวของแวนโก๊ะมากๆอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะได้รับประโยชน์ซึ่งเนี้ยผมเองก็คือกลุ่มนี้แหละครับก็คือกลุ่มคนที่อยากที่จะไปงานของแวนโก๊ะซึ่งงานเนี่ยจัดอยู่ที่ iconsiam ครับ ผมก็ยังไม่เคยไปนะครับเพราะว่าผมอ่านเล่มนี้ก่อนแต่ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าถ้าหากคุณได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก่อน จะทำให้คุณรู้สึกว่าไปงานแล้วรู้สึกว่าอิ่มเอมใจรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกว่าแบบ แต่ละภาพมันมีความหมายมากกว่าความสวยงามแต่มันมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตที่กว่าจะได้ภาพนี้มาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นชีวิตของแวนโก๊ะจริงๆอะครับเรื่องราวของแวนโก๊ะที่10ปีที่เขาแบบใช้เวลาในการวาดภาพอะแต่ละรูปเนี่ยคือมันมีความหมายมากๆครับอย่างเช่นรูปดอกทานตะวันที่เป็นรูปที่โด่งดังมากๆของแวนโก๊ะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่แวนโก๊ะใกล้ๆจะเสียชีวิตด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่ใกล้ๆกับระยะเวลาที่แวนโก๊ะกำลังจะป่วยเข้าไปโรงพยาบาลจิตเวชซึ่งตรงนี้เองอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวของชีวิตแวนโก๊ะจริงๆอ่ะครับ ถ้าใครที่อยากที่จะไปงาน van gogh ให้สนุกผมมั่นใจอย่างยิ่งครับว่ามันจะเป็นเล่มที่เมื่อคุณอ่านจบ ผมคิดว่าคุณจะไปงานได้แบบมีมุมมองเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนครับ จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวหนังสือ ใครที่ชอบอยากให้ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ